พาไปดูอีกหนึ่งมาตรการนะคะที่รัฐบาลให้ความสำคัญค่ะนั่นก็คือมาตรการพักชำระหนี้นะคะโดยผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการห้าติดตามมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยและการสร้างรายได้การส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวตามนโยบายรัฐบาลค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพัทลุงนางขออภัยค่ะนางทัศนีผลชานิโกผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ห้าพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามโครงการตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีรายได้เพิ่มโดยมีนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับพร้อมรายงานความคืบหน้าโครงการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยการสร้างรายได้และการส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวปัจจุบันการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากโดยความร่วมมือของภาครัฐเอกชนจัดกิจกรรมต่างๆส่งผลให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงเป็นจำนวนมากโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวมาเยือนจังหวัดพัทลุงกว่า หนึ่งล้านสี่แสน คนเป็นชาวต่างชาติ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นที่พักโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารรวมทั้งชุมชนนับพันล้านบาทค่ะ
ขณะที่โครงการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสสาขาพัทลุงนั้นนะครับมีลูกค้าธกสเข้าร่วมโครงการจำนวน สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ ราย ประสงค์พักชำระหนี้จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบห้า ราย ซึ่งลูกหนี้ได้รับการอนุมัติให้เข้าร่วมโครงการจะต้องรวมตัวการประกอบอาชีพตามความถนัดเช่นการปลูกพืชระยะสั้นหมุนเวียนให้มีรายได้ตลอดทั้งปีหรือการเลี้ยงสัตว์โดยเกษตรกรมีความพอใจอย่างมากนะครับเนื่องจากช่วยลดค่าใช้จ่ายจากการงดดอกเบี้ยเงินกู้เป็นเวลา สาม ปี และสามารถนำเงินส่วนนี้ไปเป็นเงินทุนประกอบอาชีพหรือใช้ประโยชน์ในครัวเรือนอีกทั้งยังได้รับโอกาสในการฟื้นฟูอาชีพอีกด้วยนะครับจากนั้นคณะได้เดินทางลงพื้นที่บ้านควนสามโพหมู่ที่ห้าตำบลควนขนุนอำเภอเขาชัยสนเพื่อพบกับกลุ่มเกษตรกรลูกหนี้ของธกสพัทลุงนะครับที่ประสงค์จะเข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้จำนวน หกสิบ รายโดยมีเจ้าหน้าที่ธกสเป็นพี่เลี้ยงปัจจุบันในพื้นที่ดังกล่าวนะครับมีเกษตรกรดำเนินโครงการอยู่เนี่ยจำนวน แปด โรงเรือนและประสบความสำเร็จนำสินค้าออกสู่ตลาดสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวครับ